เห็ดก่อแดงครับ เห็ดก่อครับ ครับหมู่มัน ว้าอย่างงามเลย สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกันกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาโคกเขาบังเฮย ขึ้นท่าบ้านซับมงคลตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้ เห็ดชุดแรกเป็นเห็ดระโงกสองตูมงามๆครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สิบเอ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงจ่อย เห็ดผึ้งซาดครับ เห็ดละโงกขาวครับตูมหนึ่ง เบิ่งเห็ดผึ้งดอกนี้ครับอยู่ใต้ขอนไม้พุ่นน่ะ เอาได้บ่เนาะ เห็ดผึ้งไข่ครับเนี่ยอยู่ใต้ขอนไม้อู้ได้อยู่ครับดอกงามอยู่พอ เห็ดก่อครับอืม เห็ดผึ้งไข่ครับ ผึ้งนกยูงใหญ่ครับ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกขาวครับไข่ ขาอ้วนตุ๊บเลยครับ โอ้แต่อีกดอกหนึ่งเกือบบ่เห็น ดอกน้อยๆอ่ะ เห็ดผึ้งขาลาย ช่วงนี้ยังอยู่กับเห็ดผึ้งนกยูงใช่ละโอ้นะครับ ดอกน้อยๆก็เอารดนะ เพราะว่าอันนี้อยู่กับทางครับ น้อยหลายกับว่าเอาเนาะครับเนี่ย ดอกน้อยเอาบ่เนี่ย ดอกนี้จงไว้นี่แหละ น้อยโพดนะครับเนาะ ดอกน้อย ครับจงไว้นี่เลยนะบ่เอาดอก หัวหลุดเซ้ย ดอกน้อยครับมึง เห็ดผึ้งแดงครับ นกยุงขายาวนกยุงจอย ไข่เห็ดละโงกครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับดอกยางงามเลย ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับเนี่ยเขาก็อยู่ในดงพอดีเนาะ สวัสดียามมื้อเช้าครับผมกลับมาพบพ้อกันอยู่เขาบังเฮยขึ้นท่าบ้านซับมงคล ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิล่ะครับมื้อนี้ก็มากับ เช้าวันที่สิบเอ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมืองความหมานของเขาครับ มื้อนี้ช่วงแรกๆเขาก็เก็บกับเป็น เห็ดผึ้งนกยุงมาเลยนะครับเนาะมาเรื่อยๆส่วนเห็ดละโงกก็ได้นิดๆหน่อยๆครับได้บ่หลายครับมื้อนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยุงซะส่วนหลายเนาะครับเนาะนี่แหละครับความหมานของเขาก็ได้เห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งเหลืองมานิดๆหน่อยๆอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ จังใดก็มาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ กลับพุ่นละครับไปเข้าไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ มาเบิ่งไข่เห็ดละโงกที่เฮาปกไว้เมื่อวานนี่ครับเนี่ยเมื่อวานนี่ซ้ำข้อนิ้วมือนี่แหละครับ นี่ครับใหญ่แล้ว อืม ละโงกขาวครับเนี่ย คมหมานเช้านี้ ผึ้งขมิ้นครับ มาเบิ่งที่เขาปลูกไว้ครับ นี่ครับ อืม ดอกนี้บ่ได้ปลูกด้วยนะ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยปลูกไว้อีกคือเก่าล่ะ อย่า เห็ดก่อแดงครับ ก่อแดงใหญ่ ช่วงนี้เห็ดก่ออยากเป็นยุบๆครับมีบ่ค่อยหลายเนาะ ห่างๆอืมอีกบานหนึ่งเอาได้ป่ะเนี่ย อืม ไว้เป็นเชื่อซะเนาะครับเนาะ เห็ดละโงกขาวสองตุ่มครับ อืมนกยูงขายาวครับ ครับหมูมัน หมูมันอยู่นี่หนึ่งสองสามนี่ครับสามดอกเนี่ยเขาสิบ่เอาเด้อ แต่เอาก็เอาได้อยู่ครับแต่ว่าสิจงไว้ให้เบิ่งให้พี่น้องมาเบิ่งว่ามื้ออื่นเขาจะสิมาเบิ่งน้ำกันเนาะว่ามันสิใหญ่ส่ำใดครับมื้อนึงสิใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะเห็ดผึ้งนกยูงเนี่ย เอาไว้รอเบิ่งมื้ออื่นเลยครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกแดงครับ สองตุ่มน้อยๆ ผึ้งแดงครับนี่เป็นเชื้อราครับเอาบ่ได้ เห็ดก่อครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งนกยูงอีกคือเก่าครับช่วงนี้ ละดอกสองดอก อู้เบิ่งเห็ดดอกนี่ครับอย่างงามเลย ว้า ผึ้งแดงครับ อู้ขาแม่อย่างงามเลย เห็ดก่อครับ เห็ดก่ออีกครับห่มขาใหญ่เบิ่งขาบักใหญ่เลยครับก่อต้นน่ะ เห็ดก่อห่มละดอกครับ โอ้ โอ้หกไปครับเบิ่ง
ตอนจ้ะ ก็เพิ่นออกหลายเพิ่นจำได้กัน
เห็ดก่อครับ ผึ้งเหลืองครับ ผึ้งขาลายครับ เบิ่งเห็ดผึ้งดอกนี้ รูปทรงคืออย่างไรคือกังหันตัวนี้ <laughs> เบิ่งกังหันโอ้ยเห็ดผึ้งก็ได้เนาะออกมาเป็นตาฮักแท้ล่ะเฮ้ มาเบิ่งความหมานของเขาสำหรับการเลาะโคกมื้อนี้ครับ นี่ครับความหมานของเฮามื้อนี้ส่วนหลายก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงแล้วเนาะครับเนาะเฮาก็เก็บมาที่แรกเฮาก็ได้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงแน่เห็ดผึ้งไข่แน่เห็ดก่อแดงใหญ่แน่ล่ะเนาะครับเนาะปะปลายมาครับก็ไล่มาเรื่อยๆก็พอดีมาพ้อเห็ดผึ้งนกยูงครับเนี่ยเฮาก็ไล่เก็บเห็ดผึ้งนกยูงมาความหมานมื้อนี้ก็ส่วนมากก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงนี่แหละครับเห็ดผึ้งนกยูงนี่รสชาติของเขาเนาะมีพี่น้องเขาสอบถามกันเข้ามาหลายคนครับรสชาติของเขาส่วนขาของเขานี่เขาจะเคี่ยวเนี่ยก็เป็นกรุบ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 ครับแต่ส่วนดอกเขาเนี่ยจะเป็นลื่นๆจักหน่อยครับเนี่ยดอกซ้ำนี่แกงรสชาติจะออกหวานๆจักหน่อยเด้อครับเนี่ยแกงหวานดีครับเนี่ยดอกประมาณนี้เนาะครับเนาะถ้าเป็นดอกน้อยๆแห้งหวานครับครับเนี่ยแห้งแกงแซ่บครับเป็นเห็ดที่นิยมกินอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะมีบางท่านสอบถามเข้ามาว่าเห็ดที่เก็บนี่มันกินได้บ่ลูกจ้างก็อยากบอกว่าเห็ดที่เก็บนี่คือลูกจ้างกินมาหมดทุกชนิดแล้วนะครับที่เขาเก็บมาเนี่ยเขาเลือกเก็บเฉพาะเห็ดที่กินแซ่บครับแล้วก็ขายให้พี่น้องไปก็จะได้สบายใจเนาะว่าพี่น้องซื้อไปแล้วก็ได้กินเห็ดหรือว่ากินของแซ่บๆแล้วเนาะครับเนาะนี่แหละครับเป็นเห็ดผึ้งนกยูงเนาะส่วนหลายมื้อนี่ส่วนเห็ดก่อหรือว่าเห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดละโงกเนี่ยก็ได้ปลาปลายครับได้บ่หลายครับมื้อนี่ส่วนหลายก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงนี่แหละครับเป็นพระเอกเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ